สวัสดีครับพี่น้อง นะครับพบพ้อกันกับเบานัดคือเก่าเนาะนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน นะครับ ผ่านหน้าจอ Facebook นะครับเป็นสื่อกลางเนาะ พี่น้องนะครับ ก็พบพ้อกันคือเก่ากับเบานัดเนาะนะครับฝาก สนับสนุนเบานัดด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับมื้อนี้ เอ่อเดี๋ยวบ่าวนัดสิพาไปเที่ยวใสเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย ไปเลยไป อ่ะต่อกับพี่น้องอ่านะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับพี่น้องครับต้นจามจุรียักษ์ นะครับ อายุ ประมาณร้อยปี อ่านะครับประวัติก็ตามที่เบ้านัดขึ้นสไลด์ให้นี่ล่ะพี่น้อง นะครับ อายุต้นไม้ต้นนี้ นะครับ อาอายุประมาณร้อยปี นะครับเป็นต้นจามจุรียักษ์ นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งนะครับที่ กาญจนบุรี นะครับ ก็ใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะนะครับแถวนี้ก็มา ท่องเที่ยวกันได้นะครับมาสัตมาท่องเที่ยวนะครับหรือว่ามา หลบร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนๆก็มาหลบร้อนกันได้นะครับโอ้ลมเย็นพี่น้อง นะ นะครับลมเย็นครับ ลมพัดวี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 เลยพี่น้องครับ นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็เย็นอากาศ ร้อนๆนะครับก็มา นั่งหลบร้อนได้นะครับคลายความคลายร้อนนะครับก็ ตรงนี้ก็จะต้นไม้เงาใหญ่นะครับกิ่งก้านสาขา นะครับ ก็ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ นะครับเบิ่งเอาพี่น้องโอ้